วันนี้มีแหวนไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ มานำเสนอนะครับ นี่เป็น แหวนเบอร์สิบแปดนะครับ ด้านข้างยันนะครับ แล้วก็มีอ่าอันนี้มีวงเดียวนะครับ แล้วก็ แหวนพิรอดนะครับแหวนพิรอดนี้มีเบอร์สิบหก สอง สิบแปด หนึ่ง สิบเก้า สองนะครับ แหวนพิรอดนะครับ ของแท้จากวัดนะครับ แล้วก็มีแหวนมือสองนะครับอันนี้เป็นแหวนเงินนะครับแหวนเงิน นะครับ อันนี้เป็นแหวนลงยานะครับมือสองนะครับแหวนลงยา ถูกใจวงไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ